มื้อนี้ข้อยพาซุมเจ้ามาเบิ่งขี้กะปอมสวนพี่น้อง พบเห็นได้ง่าย คันแม่พอลลี่เห็นนี่เสร็จแล้วเดะนี่ ตะปบซ้ายตะปบขวา เสร็จมากองดอง แต่ก็บ่เห็นเลากินจักเทื่อดอกหวา แต่ว่าเลาหั้นเห็นบ่ได้ เห็นแล้วตะปบเลย จับเล่น เอามือซ้ายมือขวาของเลาหั้นล่ะตะปบไปตะปบมา มักเล่นขี้กะปอม จิ้งจกตุ๊กแกหมู่นั้นมัก แต่บ่กินบ่เห็นเลากินจักเทื่อ แต่ว่าคันข้อยบ่เห็นเลาก็สิหลอยกินอยู่หั้นล่ะ ซุมื้อนี้บ่ได้ออกเรือน ให้อยู่แต่ในเรือนเลี้ยงลูกอยู่ในบ้าน ลูกก็ใหญ่แล้วล่ะ ห้าหกเดือนแล้ว บ่แม่นห้าหกเดือนเดะ อีหล่าสามตัวนั่นก็เจ็ดเดือนแล้วพี่น้อง ตัวนี้เป็นตัวผู้เด้อพี่น้อง เบิ่งเขาหลังหูมันน่ะเห็นบ่ มันมีอยู่สองเขา เขาเอิ้นว่าพันธุ์ทองแดง อืม มันสิมีสองเขาเด้อ สังเกตง่ายง่าย นั่นล่ะ คันเป็นสมัยแต่กี้เนาะ ถลกหนังล่ะพี่น้อง คันเห็นนี่หมานปากโลด เกลือทาแล้วปิ้งย่างตั่ว เออ ซอยบัก อั่น ซอยบักม่วงใส่ซั้นแซ่บเป็นตาหน่าย